สบายดี สวัสดี สบายดีทั้งลาว สวัสดีทั้งไทยพี่น้อง กะสิลงดำไฮ่ดำนาอีกพี่น้อง ยามมื้อแลง ตอนนี้ก็ 2 โมง คือ 2 โมงว่ะ <laughs> 2 โมงเคิ่ง นางกะฟ้าวลงพี่น้อง อุปกรณ์นางกะมีหยังแหน่บุ มีกะต่าไม้ไผ่พี่น้อง กับน้ำสองขวด กับผ้าไปปกโทรศัพท์ กุบหน่วยหนึ่ง กุบอันหนึ่ง หมู่เขาก็ลงเบิดละละ มื้อนี้ยายแต๋วเพิ่นเลี้ยงอันน่ะพี่น้อง โอ้ย กุบจะมาถือยากแท้ ขึ้นกินข้าวเที่ยงเพิ่น อิหยังวะเฮ้ย เพิ่นเฮ็ดหวานหมากแตงเนาะพี่น้อง โอ้ นางสิปีนฮั้ว เพิ่นเฮ็ดหวานหมากแตง กับตำบักหุ่งใส่อันกะปูน้อยพี่น้อง <laughs> ปีนฮั้ว ปีนฮั้ว ขออนุญาตเด้อพี่น้อง แป๊บเดียว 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 ฮั้วสิหักเด้อ ตำบักหุ่งใส่กะปูน้อยพี่น้อง ก็แซ่บแซ่บ กินคักกินแน่ กินแซ่บกินนัว โอ้ย พวกนั้นลืมเอางัวกินน้ำบ่ ยืนทะเลออยู่พุ้น งัวเถิกใหญ่ ก็จะมากินพี่น้อง กินตำบักหุ่งแล้วก็มากินหวานต่อ กินแล้วไปจากนอนเว็นก็นอนจักหน่อยพี่น้อง เพื่อฮู้เมื่อมาหมู่พะลงมาเบิดแล้ว โอ้ย ไผแน่อันนั้นนะ ยายแต๋ว แล้วก็ผัวยายแป้ง แล้วก็แม่น้องนิว แล้วก็ลูกสาวเพิ่นเนาะ ยังอัน เอื้อมก่อน ยังยายจิกทันลงมา ก็เผาไปเผาดำเผามา ถ้าพี่น้องดำนาหมู่ก็คือดำนำเพิ่นนั่นแหละ เผาซอยการให้แล้วให้ทั่ว เพื่อให้แล้วให้ไว กินแล้วพอจากนอนเว็นพี่น้อง กินหวาน หวานหมากแตงกับอันสาคูบ่ นางว่าว่าไงนี่นะ หรือว่าจะได้หลายลืมเลย อ้าย เป็ดพามางมหอยกินข้าวนี่แซ่ เสือ ชิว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  เหยียบพระตีนใหญ่ เหยียบหมุนเบิด คืน เป็ดยายแต๋วพี่น้อง เป็ดนางหลายได้อยู่ไฮ่อยู่นา เลี้ยงอยู่ห้วยอยู่ฮ่อง เลี้ยงนำหนองนำคลอง น้ำกุบน้ำหมวกนี่เด้ ดำไฮ่ดำนากะม่วนอยู่พี่น้อง กล้ามันพอดี น้ำพอดี ใจปับใจปับใจปับ ดำปับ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  กะม่วนอยู่พี่น้อง กะบ่ได้เมื่อยดอก พอไปพอมา ต่างออกกำลังกายเนาะพี่น้อง ทำไฮ่ชาวนาเฮาดีกว่านั่งอยู่ซื่อๆ จังซี่แล้วฮอก็ได้พี่น้อง ชาวไร่ชาวนาซั่นซะไปคือกันแหละมีข้าวในเล้าก็ถือว่าดีใจเนาะพี่น้อง มีข้าวในเล้าก็ดีใจมี อยากกินหยังก็ได้กินพี่น้องว่าซั่นซะมีแต่หาเงินซื้ออย่างเดียว เคยมีมาแล้วก็เลยเว้าถือนะพี่น้อง ก็เลยเว้าถือก็เลยเว้าได้ คันว่าบ่มีข้าวนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย อุกอังทางกระบวย จักเฮ็ดจั่งใดอันนั้นเป็นฝนสิตกบ่พี่น้องคือโงดใหญ่แท้พุ่นน่ะพุ่น โงนโพดโงนโพงโงนใหญ่คักโงนใหญ่แน่มันสิซ้ำแรงนี่บ่อะไรมาไวๆเด้อมาบังตะเว็นยามมื้อแลงให้แน่เพราะว่าบ่ฮ้อน เว้าไปเว้ามาก็สิคือคาบพวกยาเว้า โอ้เขาเจ้าสิลงแต่เว็นเติบพี่น้อง จนว่าสิครึ่งให้หน้านางแท้ปะลงช่วยหมู่กว่าหมู่แท้ มาแต่นอนกินหวานอิ่มให้จากนอนเว้นพี่น้อง หวานผาหวานอันหวานหมักแตงใส่กว่ารอดซอก กระบอกยังบ่หุ่มบ่คือจาม ไผพามาปะสุกไว้นี่นะ นาตาลีก็นุ่งส่งก็เสื้อผ้าหมัดสองสินบางไงพี่น้องเพื่อว่าขี้ตุ่มมันยุ่มมันดึงพี่น้อง มันก็อยากรวมเนี่ยจักหน่อย อันนั้นสิแม่นลานทรายดำอันดำแม่นดำไทย หน้าตาลีหน้านาตาลีก็งามอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยพูนน่ะพูนี่เลาะๆคันนี่ งามอยู่ได้ของเฮาก็ได้ กระสร้างโนมาน้ำลังงูกระดำไว้กูมูอยู่ดอกนะเป็นคนดำไว้ ย่องเจ้าของน้ำเนาะพี่น้อง ดำไปดำมาก็อยากกินน้ำ ก็มีน้ำเย็นเพิ่นก็มีกระติกน้ำเย็นนะพี่น้อง ปุ๊บนั่งกะขาดพี่น้องเกาะหน้าเกาะหลังอยู่ อันกุบอันนี้นะแต่ปีกายเด้อพี่น้อง ยังหมั่นอยู่ได้ซื้อตั้งแต่ปีที่แล้วยังหมั่นอยู่พอนั่งบ่ได้ไปทางใดแม่นซะ อันบ่แม่นว่าขี้คร้านได้เพราะว่าดำแล้วก็เก็บไว้จบดีนะพี่น้อง เฮาดำนาแล้วเกี่ยวเขาแล้วเฮาก็ เก็บห้อยไว้อย่ามันขาดนะก็เลยกุ้ม หลายปีอยู่ ฮัลโหลเฮ้ยมาแต่เด็กจะบ่เฮ้ย มาแต่เด็กจะว่าคุยว่าเครื่องหน้าแล้ว เออ นึกว่ามาแต่หึงแล้ว ตะต่างหลังดำนาให้ใหญ่บ่เด้อ ผู้ใดก็มาดำนาน้ำนั่น น้ำนางนี่เด้อหนูเพงเอ้ยมาดำนาซอยหนูผูกนี่เด้อ ไปทำม่วนพี่น้อง ดำไฮ่ดำนา เพราะว่าช่วงบ่ายๆ มันกะแดดแหน่จักหน่อยนะพี่น้องเนาะ แดด แดดครึ้มๆ วันใดวันหนึ่งพี่น้อง แดดหมกเถ้านะพี่น้อง ก็ฮ้อนแน่หั้นแหละ เฮ้ย มันก็บ่ได้ครึ้มนะพี่น้อง แดดหมกเถ้า แดดอันฮ้อนๆ นั่นล่ะ เพราะว่าเมฆมันกัน เมฆมันบาง มันบ่หุ้มตะเว็นปานใดเนาะพี่น้อง มันอยากบางๆ จักหน่อยหั้นนะ มันก็ฮ้อนแน่ บ่ฮ้อนก็ตามภาษาบ้านนอกนั่นล่ะพี่น้อง อันนี้อันนั้น ผัวยายแต๋วเราเป็นคนคนกะนะ ไปสิมาอันตั้งกะต่าตันทางเราไม่ได้เนาะ เราต้องหลบเราก่อน กะต่านางนี่ต้องหาบ่อนวางนะพี่น้อง เอาไว้ตรงตอไม้ก่อนนี่เฮ้ย แตนสิบ่ตอบ่ก้มโน่นนี่นะ ไว้นี่ละ ขมเด้ จักโมงจักยามแล้วบัดนี้ 2 โมงเนาะ เว้าเลยจังได๋ก็ลืมนะ หาบ่อนวางยังบ่คักพี่น้อง หาบ่อนปรุงบ่อนวางก่อน วางบ่ได้ เพราะเฮานั่นสิดำ สิดำลงพุ้นลงพุ้น เฮาต้องเอากะต่าเฮาไปปะไว้ทางพุ้นพี่น้อง ว่าจั่งซั้น แม่น พอเฮาดำเลาะลงเลาะลงเด้ เฮาดำเลาะลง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  มาพี้ฮอดพี้ฮอดพี้ เฮาต้องเอากะต่าเฮามาปะไว้ทางพี้ กะต่าก็แม่นกะต่านั่นกะต่าโทรศัพท์พี่น้อง คือเอากะต่าไม้ไผ่ มักแบบนี้พี่น้อง มันบ่แม่นไปหาเห็ดนะ ว่าเอากะต่าอัน กะต่ายาง <laughs> ไผปานนั้นขี่รถเอาผ้ามัด ระวังตกคลองเด้อ กะต่ายางมันยุ่มเข้ากันพี่น้อง มันยุ่มแล้วมันน่ะผึ่งยากหั้นนะ นางเขาจะว่า เขาสิว่าอีห่า คือหน้าลงดำนี่เว้าแหวะๆ อยู่ อย่าพาว ยังบ่ฮอดเวลานางยังจ่มก่อน หาบ่อนวางกะต่าก่อนเฮ้ย อย่าพาวเด้อ วางไว้นี่แหละ ฮอดแต่ละบัดนี้นะ นางสิดำก่อนนะพี่น้องเนาะ แล้วจั่งว่ากันใหม่อีก เหยียบ การใช้ดำนา ไถนา นางก็สิไปต่อแถวนำเพิ่นพี่น้อง ได้จั่งเบิ่ง ให้มีคนจับกล้องให้นางก่อนจักหน่อยพี่น้องเนาะ ยังบ่มีคนจับกล้องให้เฮาอยู่ สี่คนบ่เฮ้ยนะ สี่คน นางก็ไปต่อที่อีกเป็นห้าคนหกคน ให้ยายจิกมานำหลังนะพี่น้อง ผัวยายแต๋วเป็นเจ็ดคน อ้าย อันอยู่นี่แหละ สิเอาไปเลย โธ่ นางซูมกล้อง พอจะลายหน้าลายตาพี่น้อง พอเนี่ยบัดค่ำซูมกล้อง พอจะว่า กล้องบัดกล้องซูมแฮงบ่ได้ ซูมแรงปัดแตกพระแตกพาย แตกเป็นสุทีประเด็น เป็นตาดำม่วนพี่น้องหน้าพนาดินทรายเกมตุ่มพอดีดำพี่น้องดำจุดๆจบๆเจ็บๆผมนำอื่นเอาให้แล้วหน้าให้นี่พี่น้อง ถ้าต่างหลากดำหน้าให้ใหญ่มาเด้อหนูเพลงมาซอยหนูผูกเนี่ยเด้อ เอาล่ะครับพี่น้องคลิปนี้ขอฝากบรรยากาศไว้เท่านี้ก่อนพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่ คือผากไว้เถอะพี่น้องอย่าเผาผากนะต่ออีกต่ออีกอย่าเผาผาก ยังบ่จบได้ยังหน่อยอยู่ อันพี่น้องแล้วได้งานนี่นะงานที่นาตาลีเว้าแหวะๆแล้วเด้พี่น้อง แล้วเรียบร้อยแล้วยังแต่งานเพราะว่าหน้าให้ใหญ่เขาดำเป็นงานเป็นงานพี่น้องดำคนละครึ่งนะเอิ้นเป็นงานพี่น้องครึ่งนี้แล้วแล้วครึ่งนี้แล้วแล้วยังครึ่งนั่นพี่น้อง ครึ่งนั่นอันร้านชายกำลังไถอยู่ กะประมาณว่าจะได้ครึ่งหนึ่งนะพี่น้องเนาะเพราะมันกะ4 โมง ครึ่งแล้วพี่น้องเนาะ ตอนนาตาลีลงมากะประมาณจักโมงวะเฮ้ย2 โมงครึ่งเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็เฮาดำครึ่งนี้แล้วได้งานหนึ่งงานนี้ก็ แล้วแล้วเป็นงานหนึ่งเป็นบิ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งแล้วแหละพี่น้องก็สิมีแต่มานั่งรอถ่าให้ร้านชายเพิ่นคาดเฮาจังลงดำพี่น้องงานนี้งานที่สอง ก็ผู้ได้ลุยต่อบืนเช้าเลยพี่น้อง ก็แสดงว่าไวเติบจักคนวะ1 2 3 4 5 6คน 6 7คนพี่น้องก็เร็วก็ไวเติบได้ปุบปับปุบปับปุบปับ เพราะว่าก้าเฮาก็ลวกไว้แล้วพี่น้อง อันนี้คือตู้เย็นประจำที่พี่น้อง น้องปอนน่ะย่านบงปุ๊บเตอปุ๊บเตือนพี่น้อง นางย่านบง อันนั้นคือทีมงานนำกันพี่น้องดำหน้าผักพร เช้าแดดเช้าเมื่อยก่อนพี่น้องก่อนถ้า เพิ่นคาดแล้วพี่น้อง ก็ถือว่างานใหญ่เติบพี่น้องถือว่าเป็นบื้นเช้าจังสิแล้วพี่น้องงานนี้นะว่า ตอนนี้มันก็4 โมงครึ่งแล้ว อันทีมงานเพิ่นนั่งรอคาดอยู่พี่น้องคาดแล้วจังลงดำก็ตั้งพักผ่อนก่อนเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า คนไทยกับคนคาดเพิ่นเปลี่ยนกันผู้หนึ่งไทยแล้วก็มานั่งผ่าเฒ่าเผาอยู่พุ่น อยู่ห่มกรุง แต่ว่าผู้ที่สองก็ไปคาดตืมพี่น้องไปคาดเปลี่ยนกันก็แบบเฮาคาดลุ <laughs> นางเมื่อยพี่น้องเว้าบ่ทันใจก็แบบขับรถ ก็แบบเฮาขับรถให้น้องเปลี่ยนกันเนาะพี่น้องเนาะ มีผู้นั่งผู้นอนนำกันพี่น้อง แต่ว่ายายแก้วเรายังบ่ได้พักผ่อนเราสิตัดหางกาต่อ จ้า สบายดีเมื่อยบ่ เมื่อยแฮงพี่น้องงัวกับพองัว รอถ่าคาดงัวกันงัวนางก็สบายพี่น้องกินหางกาก็อิ่มเรียบร้อยแล้วพี่น้องถ่าแต่เข้าคอกอย่างเดียว แม่ก็ขอบคุญคุณหลายเด้อสุขุสุคนพี่น้อง ถ้าว่างัวแค้นกล้าสิได้ปิ้งมื้อแลงเนาะเฮ้ย ถูกเลถูกเลไงว่าหยอกเพิ่นซื่อเด้อพี่น้อง มันก็บ่แค้นดอก ไปแล้วสบายดีพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่โอ้ยน้องบรรยากาศก่อนจบคลิปพี่น้องเบิ่งแน่กำลังมืดฟ้ามืดฝนมาพี่น้อง ครึมๆวาดใดวาดหนึ่ง เข้ากับบรรยากาศตอนเฮาสิดำนาแลงๆพี่น้องมีป่าไม้กุกกุงเขียวงามๆพี่น้องต้นกุงตัวนี้ เป็นไรพี่น้อง มื้ออื่นเช้าพ้อกันใหม่ สบายดี สวัสดีค่ะ ลาสองเทื่อแล้วค่ะ สิเริ่มดำต่องานนี้พี่น้อง หากะขึ้นพี่น้อง ปั้นกองกันไป แต่ยายแต๋วกับผัวน่ะยังอยู่ ออกทางนี้แหละ ค่ำปึ๊บเลย 6 โมง